สวัสดีครับผู้เจริญธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธศาลา
คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ไร้ซึ่งพันธนาการใดๆ ไม่ต้องวิ่งตามความสุขชั่วคราว ไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้ เป็นไปได้ไหมที่เราจะพบความสุขที่แท้จริงในความว่างเปล่า ในความเรียบง่ายที่สุด วันนี้ผมจะชวนทุกท่านย้อนรอยไปสัมผัสเรื่องราวอันน่าทึ่งของพระนาลกะ ภิกษุผู้เลือกเดินบนเส้นทางแห่งโมเนยยปฏิปทา เส้นทางที่น้อยคนนักจะกล้าก้าว เมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว กลิ่นไอของแผ่นดินโบราณอบอวลไปทั่ว ราวกับลมหายใจของประวัติศาสตร์กำลังพัดผ่านมา ในช่วงเวลาที่เจ้าชายสิทธัตถะยังทรงประทับอยู่ในปราสาทราชวังอันโออา มีชายชราผู้หนึ่ง นามว่าอสิตดาบส หรือที่ชาวบ้านเรียกขานว่า กาละเทวิละดาบส ท่านคือพราหมณ์ผู้ทรงคุณธรรม เป็นที่เคารพนับถือของพระเจ้าสุทโธทนะ พระชนกของเจ้าชาย วันหนึ่งขณะที่อสิตดาบสกำลังเข้าฌานอย่างสงบนิ่งอยู่บนเขาหิมปวัน พลันเมฆหมอกแห่งความปิติยินดีก็ปกคลุมทั่วสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสียงแซ่ซ้องสรรเสริญดังระงมไปทั่วทิศทสา อสิตดาบสสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความสุขอันยิ่งใหญ่ จึงใช้ทิพยจักษุเพ่งมองลงมายังโลกมนุษย์ ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือทารกน้อยผู้เปล่งประกายเจิดจรัส รายล้อมด้วยหมู่เทพยดาที่กำลังถวายการอภิบาล นั่นคือเจ้าชายสิทธัตถะผู้ประสูติใหม่ ความตื้นตันใจถาโถมเข้าใส่อสิตดาบส ท่านรีบเหาะลงมาตรงเข้าเฝ้าพระเจ้าสุทโธทนะ ทันทีที่ได้เห็นเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตาเนื้อ น้ำตาแห่งปีติก็รื้นขึ้นมาบนดวงตาของท่าน ท่านอาจารย์ ท่านร้องไห้ด้วยเหตุใดกัน พระโอรสของหม่อมฉันจักไม่เป็นมงคลกระนั้นหรือ พระเจ้าสุทโธทนะตรัสถามด้วยความกังวล อสิตดาบสปาดน้ำตาเบาๆ แล้วกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าแต่พระมหากษัตริย์ หม่อมฉันมิได้ร้องไห้เพราะความไม่เป็นมงคล แต่ร้องไห้เพราะชะตาชีวิตของตัวหม่อมฉันเอง เจ้าชายผู้นี้จักต้องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน แต่หม่อมฉันนั้นชราภาพแล้ว คงไม่มีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้น จึงมิอาจได้ฟังพระธรรมจากพระองค์ พลันสายตาของอสิตดาบสก็จับจ้องไปที่หลานชายคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ไม่ไกล นามว่านาลกะมานพ ดูก่อนนาลกะ เจ้าจงบวชเถิด เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้แล้ว เจ้าจงไปฟังธรรมจากพระองค์ แล้วจงปฏิบัติตามโมเนยปฏิปทา นี่คือคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์และคำสั่งเสียที่สำคัญยิ่ง จุดเริ่มต้นของตำนานแห่งความเพียรพยายามอันสูงสุด เพื่อมุ่งสู่ความเป็นผู้สงบ หรือมุนีอย่างแท้จริง เรื่องราวของพระนาลกะจะเผยให้เห็นหนทางแห่งความสงบที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล
ในแวดวงพราหมณ์ผู้มั่งคั่งแห่งกรุงกบิลพัสดุ์นาลกะมานพถือกำเนิดขึ้นในตระกูลที่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล ราว 87 โกฏิหรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ คือความมั่งคั่งที่แทบจะท่วมท้นจนประมาณค่ามิได้ ครอบครัวของท่านมีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพนับถือยิ่งในสังคมชนชั้นสูง มารดาของท่านเป็นน้องสาวของอสิตดาบสผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งหมายความว่า นาลกะได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดีในขนบธรรมเนียมประเพณีอันสูงส่ง ชีวิตของนาลกะมานพดูเหมือนจะเพียบพร้อมไปทุกด้าน ทั้งฐานะ ชาติตระกูล และความรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากหนุ่มสาวทั่วไปในวัยเดียวกัน คือจิตใจของท่านมิได้หลงไหลในความสุขทางโลก มิได้ปรารถนาลาภยศสรรเสริญ หรือความสะดวกสบายใดๆ การที่ท่านได้เติบโตมาภายใต้ร่มเงาของอสิตดาบสผู้เป็นลุง และได้ซึมซับคำทำนายอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเจ้าชายสิทธัตถะครั้งแล้วครั้งเล่า คงเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่ค่อยๆหยั่งรากลึกในจิตใจของท่าน คำพูดของอสิตดาบสที่ว่า เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้แล้ว เจ้าจงไปฟังธรรมจากพระองค์ แล้วจงปฏิบัติตามโมเนยยปฏิปทา ไม่ใช่แค่คำสั่งธรรมดา แต่เป็นดั่งแสงประทีปที่ส่องนำทางให้แก่จิตวิญญาณของนาลกะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หัวใจของท่านก็เฝ้ารอคอยการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใจจดใจจ่อ นาลกะไม่ได้ใช้ชีวิตวัยหนุ่มอย่างโลดโผน ไม่ได้มัวเมาในความสำราญอย่างที่หนุ่มน้อยในตระกูลสูงทั่วไปพึงเป็น แต่กลับมุ่งมั่นศึกษาธรรมะและฝึกฝนจิตใจอย่างเงียบเชียบ การเฝ้ารอคอยอันยาวนานนี้หล่อหลอมให้ท่านเป็นคนที่มีความอดทนอันเป็นเลิศ มีสัจจะในคำพูดและการกระทำ และมีความตั้งใจอันแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ภาพที่อสิตดาบสหลั่งน้ำตาด้วยปีติเมื่อแรกเห็นเจ้าชายสิทธัตถะและคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์นั้น คงตราตรึงอยู่ในห้วงสำนึกของนาลกะตลอดเวลา มันเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตที่คอยชี้ทาง ไม่ให้ท่านหลงไปกับความเย้ายวนของโลกวัตถุ นาลกะไม่ได้เป็นเพียงเด็กที่ถูกประคบประหงม แต่เป็นผู้ที่มองเห็นแก่นแท้ของชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์วัย นั่นคือการตระหนักว่าความสุขทางโลกเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว การแสวงหาความหลุดพ้นต่างหากคือเป้าหมายสูงสุด นี่คือจุดเปลี่ยนอันสำคัญแรกในชีวิตของนาลกะ ท่านเลือกที่จะไม่เดินตามวิถีชีวิตของพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง แต่กลับเลือกที่จะก้าวตามเส้นทางที่ลุงของท่านได้ชี้แนะไว้ แม้จะยังไม่รู้แน่ชัดว่าหนทางนั้นจะนำพาไปสู่สิ่งใด แต่ความเชื่อมั่นในคำทำนาย และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนั้น ได้กลายเป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ ให้ท่านก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างไร้ความลังเล
วันเวลาหมุนผ่าน เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวช ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วง และในที่สุดก็ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงประกาศพระศาสนาอันบริสุทธิ์ ข่าวอันเป็นมงคลนี้แพร่สะพัดไปทั่วแคว้นต่างๆ และสู่โสตประสาทของนาลกะมานพด้วย ทันทีที่ทราบข่าวอันประเสริฐนี้ นาลกะมานพไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียว ท่านมิได้เสียดายในทรัพย์สมบัติอันมหาศาลของตระกูลที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่ได้อาลัยในชีวิตฆราวาสที่แสนสุขสบาย และความผูกพันใดๆ ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ราวกับก้าวข้ามผ่านโลกทั้งใบไปสู่โลกอีกใบหนึ่ง เพื่อออกบวชตามคำแนะนำของอสิตดาบส และมุ่งหน้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเดินทางในสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่มีถนนหนทางที่ลาดยางอย่างทุกวันนี้ ไม่มีพาหนะที่รวดเร็วสะดวกสบายอย่างที่เราคุ้นเคยกัน การเดินทางต้องอาศัยความอดทนอย่างสูง ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน แดดร้อนระอุ ฝนฟ้าคะนอง ภัยอันตรายจากสัตว์ป่าที่ดุร้าย และความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและใจ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่อาจหยุดยั้งความตั้งใจอันแรงกล้าของนาลกะได้ ท่านมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ เพื่อฟังธรรมอันเป็นหนทางสู่ความหลุดพ้น ทุกย่างก้าวที่ท่านเดิน ไม่ใช่แค่การก้าวไปข้างหน้า แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการเดินทางทางกายภาพจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง หากแต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจ ที่เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ในที่สุด นาลกะมานพก็เดินทางมาถึงแคว้นมคธ อันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ในขณะนั้น พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน ซึ่งเป็นพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ภาพแรกที่นาลกะได้เห็น คือพระพุทธองค์ผู้ทรงสง่างาม เปล่งรัศมีแห่งความสงบและความเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ รายล้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ผู้มีอินทรีย์สงบระงับ ราวกับป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มั่นคง นาลกะมานพก้มลงกราบแทบพระบาทด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และได้กราบทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงอนุญาตและทรงบวชให้ด้วยพระองค์เองด้วยวิธี เอหิภิกขุปะสัมปทา อันเป็นวิธีการบวชที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้แก่ผู้มีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่เท่านั้น นี่คือช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งที่นาลกะได้ก้าวเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัว เมื่อได้บวชเป็นภิกษุแล้ว พระนาลกะก็ระลึกถึงคำทำนายของลุงอสิตะดาบสที่ว่า จงปฏิบัติตามโมเนยปฏิปทา ท่านจึงเข้าเฝ้าพระพุทธองค์อีกครั้ง และกราบทูลถามถึงโมเนยปฏิปทา อันเป็นหนทางแห่งความเป็นมุนีที่ลุงของท่านได้สั่งเสียไว้
เมื่อพระนาลกะกราบทูลถามถึงโมเนยปฏิปทา หรือข้อปฏิบัติของมุนี พระพุทธองค์ผู้ทรงหยั่งรู้ถึงอุปนิสัยและบุญบารมีอันพิเศษของพระนาลกะดี จึงทรงแสดงธรรมอันลึกซึ้งนี้ให้แก่พระนาลกะโดยเฉพาะ พระองค์ทรงอธิบายถึงโมเนยปฏิปทาไว้อย่างละเอียดและชัดเจนในนาลกะสูตร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวชีวิตของพระนาลกะ พระพุทธองค์ตรัสว่า โมเนยยปฏิปทานั้น คือการประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรลุความเป็นผู้สงบ หรือมุนี ซึ่งมีหลายระดับ แต่แก่นแท้คือการละเสียซึ่งกิเลสทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ อันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งมวล พระองค์ทรงสอนให้พระนาลกะวางใจให้มั่นคงดุจภูผา ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะถูกสรรเสริญเยินยอ หรือถูกนินทาว่าร้าย ถูกยกย่องเชิดชู หรือถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ให้ปฏิบัติตนเสมือนผู้ไร้ความเย่อหยิ่งทรนงในตนเอง ภิกษุพึงกระทำการด่าและการไหว้ให้เสมอกัน พึงรักษาความประทุษร้ายแห่งใจ พึงเป็นผู้สงบ ไม่มีความเย่อหยิ่งเป็นอารมณ์ นี่คือหลักการแรกที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางใจให้เป็นกลาง นอกจากนี้ พระพุทธองค์ยังทรงสอนให้ระมัดระวังอายตนะทั้ง 6 อย่างเข้มงวด คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ถูกสิ่งเร้าภายนอกเข้าครอบงำ ไม่ให้เพลิดเพลินยินดีในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ต่างๆ ที่ล้วนเป็นภาพลวงตา อารมณ์ที่สูงต่ำมีอุปมาด้วยเปลวไฟในป่า ย่อมมาสู่คลองจักษุเป็นต้น นารีย่อมประเล้าประโลมมุนี นารีเหล่านั้นอย่าพึงประเล้าประโลม ท่าน นี่คือคำเตือนที่แสดงให้เห็นถึงความท้าทายอันยิ่งใหญ่ ที่มุนีจะต้องเผชิญหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกามารมณ์ที่เย้ายวนใจ พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำถึงการละกามทั้งหลาย การงดเว้นจากเมถุนธรรมอันเป็นไปเพื่อการสืบพันธุ์ การไม่ยินดียินร้ายในสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้สะดุ้งกลัวหรือผู้มั่นคง และให้มีเมตตาจิตอันบริสุทธิ์ต่อสรรพสัตว์เสมือนตนเอง พึงกระทำตนให้เป็นอุปมาว่า เราฉันใด สัตว์เหล่านี้ก็ฉันนั้น สัตว์เหล่านี้ฉันใด เราก็ฉันนั้น ดังนี้แล้ว ไม่พึงฆ่าเอง ไม่พึงใช้ผู้อื่นให้ฆ่า เป็นการสอนให้เห็นคุณค่าของชีวิตผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง โมเนยยปฏิปทายังรวมถึงการเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย ไม่มีความโลภ มีอาหารพอประมาณ และไม่ยึดติดในปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค มุนีมีบาตรในมือเที่ยวไปอยู่ ไม่เป็นใบ้ก็สมมุติว่าเป็นใบ้ ไม่พึงหมิ่นทานว่าน้อย ไม่พึงดูแคลนบุคคลผู้ให้ เป็นข้อปฏิบัติที่แสดงถึงความสมถะและความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างสูงสุด และที่สำคัญที่สุดคือการขวนขวายในการทำฌาน ยินดีในการอยู่ในป่า ทำจิตให้ยินดียิ่ง เพ่งฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ หรือที่ว่างเปล่าอย่างสงบ ภิกษุผู้ปฏิบัติปฏิปทาของมุนี พึงเป็นผู้มีคมมีดโกนเป็นเครื่องเปรียบ กดเพดานไว้ด้วยลิ้นแล้ว พึงเป็นผู้สำรวมที่ท้อง มีจิตไม่ย่อหย่อน และไม่พึงคิดมาก ไม่มีกลิ่นดิบ อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว มีพรหมจรรย์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า พึงศึกษาเพื่อการนั่งผู้เดียว และเพื่อประกอบภาวนาที่สมณะพึงอบรม นี่คือบทสรุปของโมเนยยปฏิปทาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่พระนาลกะ มันเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก ต้องใช้ความเพียรพยายามอันยิ่งยวด และต้องสละสิ่งต่างๆ มากมาย แต่พระนาลกะกลับไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ท่านเข้าใจถึงแก่นแท้ของธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดง และตัดสินใจที่จะเดินตามเส้นทางนี้อย่างสุดกำลัง มุ่งมั่นสู่ความเป็นมุนีอย่างแท้จริง
แม้โมเนยยปฏิปทาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงจะดูเป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยวและเคร่งครัดสำหรับคนทั่วไปแล้วคงเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับและปฏิบัติได้ แต่สำหรับพระนาลกะแล้ว มันคือหนทางที่จิตวิญญาณของท่านปรารถนามาตลอดชีวิต การละทิ้งทรัพย์สมบัติอันมหาศาล ครอบครัวที่แสนอบอุ่น และวิถีชีวิตที่เคยสุขสบาย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับพระนาลกะ นี่คือการปลดเปลื้องภาระที่ถ่วงรั้งจิตใจให้พ้นจากห้วงแห่งทุกข์ อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติโมเนยปฏิปทานั้นไม่ใช่แค่การสละวัตถุภายนอก แต่เป็นการต่อสู้กับกิเลสภายในอย่างถึงที่สุด และแน่นอนว่าย่อมมีสิ่งที่ท้าทายจิตใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นกิเลสที่ผุดขึ้นมา หรือความรู้สึกโดดเดี่ยวที่อาจเกิดขึ้น หนึ่งในความท้าทายสำคัญ คือการต้องเป็นผู้โดดเดี่ยว สันโดษ ไม่คลุกคลีกับหมู่คณะ ซึ่งอาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่เคยมีชีวิตอยู่ในสังคมที่มีผู้คนรายล้อม การไม่ยึดติดในผู้คน ไม่ยึดติดในสถานที่ ไม่ยินดีในลาภสักการะใดๆ ย่อมต้องเผชิญกับความรู้สึกอ้างว้างในบางครั้ง เพราะมนุษย์โดยธรรมชาติย่อมโหยหาความผูกพัน ในพระไตรปิฎกไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดชีวิตส่วนตัวของพระนาลกะมากนัก แต่เราสามารถอนุมานได้ว่า การที่ท่านเลือกบำเพ็ญโมเนยปฏิปทาอย่างเคร่งครัดนั้น ย่อมหมายถึงการสละความผูกพันกับครอบครัวที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด หรือญาติพี่น้องคนอื่นๆ ซึ่งอาจเป็นความเจ็บปวดลึกๆภายในจิตใจที่ต้องอดทนอดกลั้น แต่ด้วยความตั้งมั่นในพระธรรม ท่านจึงสามารถก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านั้นไปได้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุด นอกจากนี้การต้องกดเพดานไว้ด้วยลิ้น หรือการสำรวมวาจาอย่างเคร่งครัด การไม่พูดมาก การไม่สนทนาในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ยอมทำให้ท่านดูเป็นผู้สันโดษและเข้าถึงยากในสายตาผู้อื่น อาจมีคนเข้าใจผิด หรือมองว่าท่านแปลกแยก ความขัดแย้งระหว่างความเชื่อเก่าและใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นาลกะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งมีพิธีกรรม ความเชื่อ และวิถีปฏิบัติที่แตกต่างจากพระพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนผ่านจากความเป็นพราหมณ์มาสู่ความเป็นภิกษุ ผู้ปฏิบัติตามโมเนยปฏิปทานั้น ย่อมต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดและทัศนคติอย่างมหาศาล เหมือนกับการลอกคราบจากสิ่งเก่าสู่สิ่งใหม่ สิ่งเหล่านี้คือเดิมพันส่วนตัวที่พระนาลกะต้องเผชิญ ท่านเลือกที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมุ่งสู่จุดหมายเดียว นั่นคือพระนิพพาน การปฏิบัติโมเนยปฏิปทานั้นเปรียบเสมือนการเดินบนคมมีดโกน ต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวไม่ให้พลาดพลั้ง แต่ด้วยจิตใจที่แน่วแน่และไม่ย่อท้อ ท่านจึงสามารถรักษาปฏิปทานี้ไว้ได้ตลอดชีวิต เปรียบได้กับเพชรที่ถูกเจียระไนจนบริสุทธิ์งดงาม
หลังจากที่พระนาลกะได้รับฟังโมเนยปฏิปทาจากพระพุทธองค์แล้ว ท่านก็มิได้รอช้าแม้แต่วินาทีเดียว ท่านเริ่มต้นบำเพ็ญเพียรตามปฏิปทานั้นอย่างเคร่งครัด ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อย ราวกับกำลังปั้นแต่งผลงานชิ้นเอกที่ต้องใช้ความประณีตบรรจงสูงสุด พระนาลกะไม่ได้แสดงธรรมเทศนา หรือเผยแพร่หลักธรรมแก่สาธารณชนในวงกว้าง เหมือนพระอสีติมหาสาวกรูปอื่นๆ เพราะการบำเพ็ญโมเนยยปฏิปทานั้นเน้นการอยู่โดดเดี่ยว สันโดษ ไม่คลุกคลีกับหมู่คณะ และมุ่งเน้นการปฏิบัติตนเพื่อความหลุดพ้นส่วนตนเป็นหลัก การปฏิบัติของท่านจึงเป็นการแสดงออกด้วยการกระทำเป็นหลัก มิใช่ด้วยคำพูด การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษ ไม่ยึดติดในสิ่งใด ๆ เป็นประจักษ์พยานแห่งความสงบที่แท้จริง เป็นดั่งแสงสว่างที่ส่องนำทางแก่ผู้คนโดยไม่จำเป็นต้องมีถ้อยคำ ลองนึกภาพตามนะครับ พระนาลกะท่านจะรับบิณฑบาตเพียงครั้งเดียว ไม่กลับไปรับซ้ำที่เดิมอีก ไม่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็พอใจเท่านั้น เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จ ท่านก็จะไปยังชายป่า โคนต้นไม้หรือที่ใดก็ตามที่เงียบสงบ เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนา ไม่หยุดติดในสถานที่ ไม่นอนซ้ำที่เดิมสองครั้ง ชีวิตของท่านจึงเป็นการเดินทางอย่างต่อเนื่อง ไม่มีบ้าน ไม่มีหลักแหล่งที่แน่นอน เหมือนก้อนเมฆที่ลอยไปตามลม ปราศจากความผูกพันใด ๆ กับโลกภายนอก มีเพียงจิตใจที่มุ่งมั่นสู่พระนิพพาน การกระทำเช่นนี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนรอบข้าง แม้ท่านจะไม่ได้กล่าวคำใด ๆ มากมาย แต่ปฏิปทาของท่านก็เป็นดั่งธรรมะ ที่สอนผู้คนให้เห็นถึงคุณค่าของการปล่อยวาง ความสันโดษ และการมุ่งมั่นในหนทางแห่งความหลุดพ้น พระนาลกะบำเพ็ญโมเนยยปฏิปทานี้อยู่ได้ 7 เดือน และด้วยความเพียรพยายามอันสูงสุดนี้เอง ท่านก็สามารถบรรลุพระอรหัตผลสำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง หลังจากบรรลุอรหัตผลแล้ว พระนาลกะก็ปรินิพพานไปอย่างสงบในเวลาต่อมา ดุจเปลวเทียนที่ดับลงอย่างนุ่มนวล พระพุทธองค์เมื่อทรงทราบว่าพระนาลกะปรินิพพานแล้ว ก็เสด็จไปพร้อมกับหมู่ภิกษุสงฆ์เพื่อกระทำสรีรกิจปลงศพพระเถระ และเก็บพระธาตุของท่านประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงและสักการะ การจากไปของพระนาลกะไม่ได้ทิ้งไว้เพียงเถ้ากระดูก แต่ทิ้งไว้ซึ่งเรื่องราวและแบบอย่างอันงดงามของภิกษุ ผู้บำเพ็ญโมเนยยปฏิปทาอย่างเคร่งครัด เป็นเครื่องยืนยันว่าหนทางแห่งความเป็นมุนีนั้นเป็นไปได้จริงสำหรับผู้ที่มีความตั้งใจอันแน่วแน่ และเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ
เรื่องราวของพระนาลกะอาจดูเหมือนเป็นตำนานที่เลือนลางห่างไกลจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเรา แต่แท้จริงแล้ว โมเนยยปฏิปทาที่ท่านบำเพ็ญนั้น ยังคงเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เป็นดั่งกระจกที่ส่องสะท้อนให้เราเห็นคุณค่าที่แท้จริง ในยุคที่โลกหมุนเร็วเสียจนเราแทบหายใจไม่ทัน ผู้คนแข่งขันกันเพื่อความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และการเป็นที่ยอมรับในสังคมที่มักวัดค่ากันด้วยวัตถุ โมเนยยปฏิปทาของพระนาลกะ เชิญชวนให้เราหยุดคิด และพิจารณาถึงแก่นแท้ของความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก
การเป็นมุนีทางกาย คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ การกระทำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเพื่อนร่วมโลก นี่คือพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข และสร้างโลกให้น่าอยู่ขึ้น การเป็นมุนีทางวาจา คือการสำรวมวาจา ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ การสื่อสารอย่างมีสติและสร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมาย และการสื่อสารที่ผิดพลาดอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง การเป็นมุนีทางใจ คือการฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ ปราศจากโลภ โกรธ หลง การรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดในลาภ ยศ สรรเสริญ และการรู้จักพอในสิ่งที่ตนมี นี่คือประตูสู่ความสงบภายในที่แท้จริง พระนาลกะแสดงให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งของมากมาย ไม่ได้อยู่ที่การมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือการเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก แต่อยู่ที่ความสงบภายในจิตใจ การเป็นอิสระจากความต้องการและกิเลสทั้งปวง ลองนึกดูนะครับ ในโลกที่ผู้คนติดกับดักของวัตถุนิยมและการบริโภค หากเราสามารถลดความยึดติดลงได้บ้าง เราจะพบว่าชีวิตของเราจะเบาสบายขึ้นมากแค่ไหน การลดการเปรียบเทียบกับผู้อื่น การยอมรับในสิ่งที่เป็น และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง นี่คือสิ่งที่โมเนยปฏิปทาของพระนาลกะสอนเราอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวของพระนาลกะยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด อาชีพใด เราก็สามารถนำหลักการของโมเนยยปฏิปทามาปรับใช้ในชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้องออกบวชหรือใช้ชีวิตในป่า แต่เราสามารถฝึกฝนความสันโดษ ลดความอยากได้อยากมี ฝึกการสำรวมกายวาจาใจให้เป็นผู้สงบ และมุ่งมั่นในการทำความดี เพื่อสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในใจของเราเอง ชีวิตของพระนาลกะเป็นเครื่องเตือนใจว่า การเดินทางสู่ความสงบนั้นเป็นไปได้จริงสำหรับผู้ที่กล้าที่จะเลือกเดินบนเส้นทางที่แตกต่าง เส้นทางที่อาจโดดเดี่ยว แต่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงตลอดกาล แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะลองก้าวสู่หนทางแห่งความเป็นมุนีในแบบของคุณแล้วหรือยัง
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ